สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาและหนึ่งในนั้นน่าจะเป็นหน้าม้าอย่างไอ้กันนะครับ จะขอทำการเปิดเผยนะครับว่าไอ้กันเนี่ยมันไปกินบุฟเฟ่คนเดียวนะครับท่านผู้ชมถ้าหากว่าเจอมันอยู่แถวพวกแบบเซ็นทรัลพระรามเก้าอะไรอย่างเงี้ยไปกินเป็นเพื่อนมันหน่อยมาดูที่คนนี้ครับอ่าอะไรนะ <laughs> ชื่ออะไรนะ
เอนเซโด
<laughs> ตัวแทนหมดทุกอย่างที่ลิเวอร์พูลเพิ่งได้มากับกัปตันทีมชาติชาวญี่ปุ่นที่ในตอนนี้หลายคนก็งงว่าบักอันนี้มันเป็นใครผมก็ยังงงว่าเอ้านี่มันกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นเลยนะทำไมเขาเรียกว่ามีโพสต์ใน
<laughs> ใช่
Facebook หลายเพจเลยที่เหมือนจะพยายามอธิบายว่าเออวาตารุเนี่ยคือใครอะไรยังไงอย่างเงี้ยคือเขาไม่ดังเหรอหรือว่ายังไงฮะ
คือจริงๆก็เป็นนักเตะที่ เอ่อ ญี่ปุ่นเข้ามาแล้วยืนระยะยาวได้พี่ ในลีกยุโรปเนี่ยคือฟอร์มก็ค่อนข้างเสถียร ไม่ได้ว่าดีนะ แต่หมายถึงว่าฟอร์มนิ่งๆ เนิบๆใช่
อืมเอางี้คือไม่ดีไม่แย่ถ้าเต็มห้าเนี่ยคืออยู่ประมาณ สามถึงสามครึ่ง
สองจุดห้า เลยพี่
น้อยไปหรือเปล่านี่ดูถูกเชื้อชาติหรือเปล่าดูถูกชาวเอเชียเนี่ยไม่
ส่วนตัว
เออ
มั่นใจในชาวเอเชีย
ไม่มีไม่มีไม่มี
เซียนนั่งไม่ไหวแล้วว่ะ
ไม่มีไม่มี เมื่อคืนเนี่ยอยู่ดีๆมีข่าวจากโรมาโน่มาคนแรกๆเลยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปให้กับสตุตการ์ดในการขอยื่นซื้อวาตารุเอนโดมาร่วมทีม
อืม
ซึ่งดีลนี้เนี่ยคนผลักดันก็คือยอช ชมัตเก้นะฮะ ซึ่งยอช ชมัตเก้เนี่ยก็เป็นคนเยอรมันอยู่แล้ว ฉะนั้นก็น่าจะมีเครือข่ายหรือ connection อะไรกับทีมในเยอรมันพอสมควร ค่าตัวเนี่ยสองสื่อรายงานไม่เท่ากันนะฮะ โรมาโน่ที่บอกว่า
ครับ
here we go เนี่ยค่าตัวอยู่ที่ สิบแปด ล้านยูโร ส่วนเดวิดออนสตีนเนี่ยรายงานว่าค่าตัวอยู่ที่ สิบเก้า ล้านยูโรนะฮะ
มีคนบอกว่าปีแรกในบุนเดสฟอร์มดีมากแต่ก็ฟอร์มตกตามฟอร์มทีมนะครับ
ใช่ คือสตุตการ์ดเนี่ยช่วงสองฤดูกาลหลังสุดเนี่ยฟอร์มเรียกว่าไม่ค่อยดีเลยพี่
คุณจักรทิพย์บอกว่าตอนบอลโลกก็เล่นดีนะครับตัวนี้ขยันจัดๆเลยถ้าเป็นตัวขยันเนี่ยไม่ค่อยดีนะสำหรับผมนะก็หลายคนก็บอกแล้วนะว่าเอนโดนะอายุสามสิบแล้วแล้วถ้าอายุสามสิบยังต้องมาเล่นบอลสไตล์ขยันเนี่ยมันก็ยังดูแบบไม่ค่อยใช่เท่าไหร่เพราะอันนี้ผมฟังจากคำสัมภาษณ์ของอีริกเทนฮากมานะครับว่าทำไมเขาถึงไม่เอาเฮร์รี่เคนเข้ามาร่วมทีมนี่แต่ว่าผมไม่บอกเดี๋ยวเขาไปดูในคลิปเอา
เฮ้ย
<laughs> เราคุยเรื่องราคาก่อนดีกว่า ก่อนไปเจาะลึกว่าตัวนี้เป็นยังไง
อืม
ซึ่งไอ้ดูเผินแพงไหม เอานักเตะมา backup แก้ไขสถานการณ์คนหนึ่ง ยี่สิบ ล้านยูโร อาจจะดูไม่แพง แต่ว่าสัญญาเขาเหลือกับสตุตการ์ดแค่ปีเดียวเอง ซึ่งผมว่าเฮ้ยถ้าไปเจรจาอีกนิดเคี่ยวกว่านี้อีกนิดเนี่ยอาจจะได้ถูกกว่านี้หรือเปล่า
อาจจะได้ถูกกว่านี้ มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าที่อย่างเงี้ยมึงยอมจ่ายนะลิเวอร์พูลแต่กับพวกลาเวียพวกอะไรอย่างเงี้ยจ่ายเพิ่มอีกแค่ สามสี่ ล้านอย่างเงี้ยไม่ยอมจ่ายอันดีๆที่ต้องเอาไม่ยอมจ่ายแต่พอเกิดปัญหาขึ้นแล้วเอาวัวหายล้อมคอกอยากจ่ายก็ต้องมาจ่ายตอนนี้ไปอะไรอย่างเงี้ย
พี่กันว่าไงพี่แฟนลิเวอร์
มันซื้อมาดีแล้วตัวเนี้ยก็ยังดีกว่าไม่มีไง
แสดงว่าในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยยังต้องหามาเพิ่มอีกใช่ไหม
ควรครับพี่
นี่คำถามนี้สำคัญฮะทำไมคนล่างสุดเสียงไม่ชัดเลยฮะนี่ไงกูบอกมึงเลยกันเนี่ยไอ้คนล่าสุดเนี่ยมันไม่ยอมเอาเงินไปซื้อไมค์ครับท่านผู้ชมครับมันเอาเงินไปซื้อนี่ชาบู
<laughs>
ไม่เขาหูฟังไม่ดีหรือเปล่าเช็คดีๆ
<laughs>
ใช่
อ่า ขออนุญาตคุณบอสอโนนะครับ บอกว่าผมมองว่าที่หงเลือกคนนี้คือน่าจะสถิติของนักเตะคนนี้ครับ แล้วทีมงานรวมไปถึงคล็อปคงมองว่านักเตะคนนี้คงมีอะไรบางอย่างที่น่าจะเข้ากับทีมได้ ซึ่งตรงนี้มันจะไปเข้ากับสถิติที่ตัวเซียนเคยเอามาให้ดูถูกไหมว่าคล็อปเนี่ยทุกครั้งที่ประสบความสำเร็จหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมักจะมีผู้เล่นชาวญี่ปุ่นอยู่ในทีม
ใช่ น่าจะไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่ หมายถึงว่าทุกครั้งที่แชมป์อะคือบังเอิญว่ามีอยู่เจอร์เก้น
อ๋อ
คล็อปป์เนี่ยเคยคว้าแชมป์ลีกทั้งหมด สาม ครั้งเนาะ คว้ากับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ สอง ครั้งในฤดูกาล สองพันสิบทับสิบเอ็ด แล้วก็ สองพันสิบเอ็ดทับสิบสอง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มี มีชินจิ คางาวะอยู่ในทีมด้วยทั้ง สอง ปี ครั้งล่าสุดที่คว้ากับลิเวอร์พูลเนี่ยในปี สองพันสิบเก้าทับยี่สิบ เนี่ยคล็อปป์ก็มีทาคุมิ มินามิโนะอยู่ในทีมด้วย ใช่
จริงๆไม่แน่นะ แบบว่าคล็อปอาจจะไปแบบว่าบูชาครูกายแก้วอะไรอย่างเงี้ย เจ้าต้องมี Japanese in your team นี่ครูกายแก้วให้มาปุ๊บคล็อปก็เลย โอ้โห โอ้โห โอเค โอเค เอนโด คนนี้ที่ผมเนี่ย
เฮ้ย
คุณ เอ็น เอ็น เอาขึ้นเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ อยากดูรูปว่าแบบน่ารักขนาดไหน
โปรโมทตัวเองได้ไหม <laughs> โสดครับโสดมาสี่สิบกว่าปีแล้วครับ
เอาโปรโมทตัวไหนก็โปรโมทตัวเองดิ เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวมึงเชื่อไหม เดี๋ยวคอมเมนต์ก็บอก กู มึงไม่ต้องบอกกู กูดูมึงก็รู้แล้วมึงยังไงมึงก็โสด
<laughs>
ไม่มีใครเอา
เฮ้ยไอ้
<laughs>
ให้กูเล่นมุกก่อน
แรงแท้ แรงแท้
ท่านผู้ชมถ้าไม่สนิทกันจริงเนี่ยพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
<laughs>
ก็อันนี้เป็นสถิติเทียบให้เห็นนะฮะ ซ้ายสุดก็จะเป็นตัวของฟาบินโญ อันที่สองก็เป็นวาตารุเอนโด ส่วนที่สามเนี่ยกับสี่เนี่ยก็เป็นไกเซโดกับลาเวียที่เอ่อลิเวอร์พูลพลาดคว้าตัวไปให้กับเชลซีเนาะ จะเห็นได้ว่าเนี่ยตัวทัชเนี่ยตัวไกเซโดเนี่ยมากสุด
อืม
ส่วนบอล recovery ก็ไม่ได้ต่างกันเยอะ ส่วนที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือ possession loss ก็คือตัวเอนโดเนี่ยมากสุดเลยพุ่งไปเยอะมาก ส่วนเปอร์เซ็นต์การยิงเนี่ยไกเซโดจะค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเอนโดเนี่ยจำนวนประตูกับแอสซิสต์เนี่ยเยอะมากเลยนะพี่ปีที่แล้ว แล้วก็ที่สำคัญเลยในตำแหน่งนี้ก็คือการผ่านบอลด้วย เปอร์เซ็นต์ในการผ่านบอลเนี่ยเห็นเลยว่าเอนโดเนี่ยต่ำกว่า สาม ตัวด้านข้างที่อยู่ในตัวเลขไล่เลี่ยกัน ส่วนการผ่านบอลยาวเนี่ยตัวเอนโดเนี่ยเท่ากับฟาบินโญเดะเลย แต่ว่าความแม่นเนี่ยไกเซโดจะเยอะสุด การผ่านบอล forward pass ก็คือผ่านไปที่เป็นแนวด้านหน้าไม่ใช่แนวขวางสนามนะ ก็ไกเซโดเนี่ยจะเยอะสุด แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือสถิติการ tackle ที่ไกเซโดมากถึง สองจุดเก้า ครั้ง มากกว่าคนอื่นชัดเจน ปัญหาของไกเซโดเลยคือการเข้าบอลเข้าบอลแล้วเสียฟาวล์ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเอนโดทำในส่วนนี้ได้ดี ที่เหลือก็จะเป็นการเสียฟาวล์น้อยพี่
ก็คือเข้าบอลดีกว่าทั้งสามตัวเลยไหม
จริงๆ ถ้ามองตามสถิติก็อาจจะพูดอย่างนั้นได้พี่ แต่ว่า
อืมอืม
ถ้าด้วย skill เนี่ยผมว่ายังไงฟาบินโญยังเหนือกว่าทุกคนในนี้
ก็ยังดูดีกว่า
ใช่ครับ
อืมอืม อ่ะขออนุญาตมีคนบอกว่าเนี่ยข้อดีของเอนโดคือประสบการณ์กับภาวะความเป็นผู้นำครับ ส่วนผลงานในสนามก็ต้องวัดกันอีกที
ก็มีส่วนครับ
อ่านี่แต่ผมว่าเอนโดน่าจะเอามาแข่งแย่งตัวจริงกับไบเซติช
ไบเซติช
ไบเซติมันจะเป็นสายเทคนิคกับเพื่อนมันตัดบอลไม่เก่งเอาง่ายๆ
มีอีกอันที่ผมอยากคุยก็คือประเด็นเรื่องความเป็นคนญี่ปุ่นด้วย แฟนบอลลิเวอร์พูลจะมีปัญหากับดีลนี้น้อยมาก หรือบางคนเนี่ยเชียร์ไปเลย ใช่แบบอุ๊ยโอเค
อันนี้พูดถึงแฟนชาวไทยเนาะ
จริงๆเนี่ยถ้าเราลองเปลี่ยนสัญชาติเอนโดเป็นอย่างอื่นเนี่ย สมมุติคุณภาพเขาเป็นอย่างเงี้ย ตามที่คนเคยดูอะไรอย่างเงี้ย แล้วเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าแฟนๆน่าจะเอ่อ
อ่าไม่พอใจกว่านี้ด้วยความที่เอนโดอาจจะเป็นแบบว่าชาวเอเชียด้วยเหมือนกันก็คือแบบช่วยเชียร์ใช่ไหมแบบว่าดูแบบว่าเหมือนเชียร์มวยรองอะ
ใช่ ใช่ Proud ใช่พี่
feel นั้นอะ
ไม่แต่ประเด็นคือมันเป็นตัวที่คล็อปอยากได้จริงๆใช่ไหมไม่ใช่ไอ้ชมัคเคิลนี่มันไปซื้อมาเองนะเพราะว่าตอนนั้นอ่ะตอนที่ลิลิเวอร์พูลมีมิโตมะมิโตมะก็ให้ได้โอกาสเอ้ยไม่ไม่ใช่มิโตมะมินามิโนะไอ้
อืม
มินามิโนะเออมันก็แบบมันได้ลงน้อยอ่ะแต่ว่าได้ได้รับโอกาสน้อยอ่ะ
เออ ดีนะไม่ใส่มินาโตะไอ้สัตว์ถ้าเป็นมินาโตะมานะมึงวุบฟับวุบฟับวุบฟับแสงสีเหลืองเลยมึงมีคนบอกว่าซื้อลุงเจมส์กลับเลยครับลงได้ทุกตำแหน่งลุงเจมส์ไหนเนี่ย
เจมส์มิลเนอร์เจมส์มิลเนอร์นี่เพิ่งย้ายไปไบรตันพี่
อายุเท่าไหร่แล้วนะจำไม่ได้จีมัน
สามเจ็ดแล้วอายุสามเจ็ดสามหกสามเจ็ด
สามเจ็ดเลยถ้าเล่นอีกสองปีน่าจะเป็นคนที่แบบลงเล่นเยอะสุดในพรีเมียร์ลีกอะ
น่าจะตะ
นี่ก็คือรายชื่อคนอื่นๆที่ออกมาด้วยตอนที่เอ่อควบคู่กับดีลของเอนโดไปนะฮะกลายเป็นว่าได้เอนโดมาก่อนแล้วก็พวกตัวเหล่านี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าจะไปเอามาเพิ่มอยู่ไหมคนแรกก็เป็นชิคดูคูเร่ของเอ่อคริสตัลพาเลสคนที่สองเป็นไรอันกาเวนแบชของไบเยิร์นมิวนิกคนที่สามเป็นโซฟิยานอาราบัตของฟิออเรนติน่าแล้วก็คนที่สี่เป็นบูบาก้ากามาร่าของแอสตันวิลล่า
อืม อืม
ลิเวอร์พูลเป็นดีลเงียบเพื่อนแป๊บเดียวได้เลย
ใช่
แต่ที่การบอกถ้าบทจะได้คือลิเวอร์พูลจะได้เลยใช่ไหม
ตัวบอสไลน์นี่คือไม่มีใครคิดว่าจะได้แป๊บเดียวไอ้เหี้ย
อืมอืม
เงียบ
เสร็จแล้ว
อืม
คือชิคดูคูเร่เนี่ยเอาจริงแบบว่าเป็นกองกลางตัวรับก็จริงแต่ว่าเขาไม่สามารถผ่านบอลพวกคุมจังหวะอย่างพวกเนี้ยได้เลยสำหรับผมที่เท่าที่ดูมานะ
อืม อืม แหมน่าเสียดายเนาะเพราะว่ากลายเป็นว่าตอนเนี้ยลิเวอร์พูลพอได้เอนโดมาเนี่ยเหมือนที่คุณเนี่ยบอสบอกว่ามีคนบอกว่ากลายเป็นว่าเป้าหมายของทีมอ่ะไม่ใช่แชมป์แล้วของลิเวอร์พูลอ่ะพอไม่ได้ไกเซโดหรือว่าไม่ได้ลาเวียมามันกลายเป็นว่าต้องมาติด top four แทน
ใช่ ยังหวังยากเลยพี่หวังกับเอนโดให้พาทีมติด top four เนี่ย
โอ้โหตำแหน่งเดียวนี่มีผลเยอะเหมือนกันนะ
ใครก็รู้ไงใครดูบอลก็รู้ไงว่ามันตรงนี้มันเป็นบ่ออะเพื่อน
มันเป็นแบบเหมือนหัวใจมันคือกลางสนามของทีมอะพี่
มีคนบอกว่าอยากให้ลิเวอร์พูลไปเอาฮอยเบิร์กของสเปอร์ครับเหมือนส
เออคิดไว้ตั้งแต่สองอาทิตย์ที่แล้วแล้วดิวมีปัญหากับแอตเลติโกมาดริดอ่ะลิเวอร์พูลควรไปเอาตัวนี้เว้ยแบบวิ่งไล่ตัดบอลทั้งสนามตัดบอลดีกระตุ้นทุกอย่างมีการวางบอลยาววางบอลทะลุอะไรอ่ะมีทุกอย่างอ่ะที่ตำแหน่งนี้ต้องมีอ่ะ
อ่า อืม แล้วทำไมสเปอร์ไม่ใช้อ่ะถ้าเล่นดีขนาดนั้นอ่ะ
ไฟแบกมี ก็โค้ชใหม่มันไม่ชอบโค้ชใหม่ไม่ชอบที่หน้าและแบบราคานะไม่เกินสามสิบห้ากูว่าถ้าจะไปเอาจริงๆอ่ะแต่ดีแล้วไม่มีข่าวดีแล้วถ้ามีข่าวไม่ได้เงียบๆไว้ทุกคนเงียบๆไว้นะครับเงียบๆไว้นะครับ
<laughs> คุณซีโร่ถามว่าพี่ๆคิดว่าถ้าสี่คนนี้ไม่ได้ควรจะเอาใครดีก็น่าจะเป็นฮอยเบิร์กเนาะเมื่อกี้เนาะน่าเอากว่าสี่คนนี้ด้วยซ้ำเลยไหม
<laughs>
อืมน่าเอากว่าอยู่แล้วพี่ถ้าไปพูดว่าน่าเอาแล้วมันไม่ดีเลย
ดิวง่ายสุดเพราะว่า น่าเอา <laughs> คอปฟังผมครับไปเอามาคอป
เดี๋ยวนะเขาบอกว่าเสียทอสจ้องแล้วเสียทอสคือเจ้าของเชลซีเหรอ
เออมันจะเอาอีกเหรอ
เนี่ยมีคนบอกว่าเอาละคุณกันบอกชอบเดี๋ยวเสียทอสเอาแน่ครับ <laughs> เฮ้ยกันเขาบอกว่ามีข่าววงในเปล่าวะ
<laughs> เอา
มีนะ
มีมีข่าวเทียศูนย์อีกเหรอวะ
<laughs>
ออยเบียร์ไหมพี่เอาฮอยเบียร์ปะ
เอาเรื่องไหนอะ
อ่าฮอยเบียร์ไหมเนี่ย
พอ พอเบียร์ไม่เอาเดี๋ยวถ้าเป็นข่าวมันมันจะไม่ได้ไง
อ๋ออ๋อโอเคโอเคอ่ะเงียบไว้ก่อนเงียบไว้ก่อนแต่คิดว่าจะได้ไหม
เอาตัวอื่น คิดว่าลิเวอร์พูลได้แน่อยู่แล้วเป็นตัวที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกด้วยแต่อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
อ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่รับชมกันมาเกือบสองชั่วโมงเลยนะเอาไว้เจอกันใหม่ในวันจันทร์นะครับหลังจากที่จบการแข่งขันแล้วเราจะมาคุยกันทีนึงว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีท่านผู้ชมครับนอนหลับฝันดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน